รายการนี้เหมาะสำหรับเด็กอายุมากกว่า สิบห้า ปีขึ้นไป คนที่อายุน้อยกว่า สิบห้า ปีควรได้รับคำแนะนำ สวัสดีครับวันนี้ผมนนคุงนะ ผมกับเพื่อนๆอยากอัดคลิป แต่ว่าไม่รู้ว่าจะอัดคลิปอะไรดี ช่วยมาเม้นบอกว่าผมจะอัดคลิปอะไรดีด้วยนะฮะ ผมก็ไม่รู้ดีว่าจะอัดคลิปอะไรดี ผมขอแค่มีคนมาเม้นมีคนมาชอบ พวกผมก็พอใจแล้วนะฮะ สวัสดีครับ สวัสดีครับ พบกับนนคุงอีกแล้วนะฮะ อ่า อืม เอาละฮะ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการเปลี่ยนพื้นหลัง Google นะฮะ นี่ฮะ นี่ อย่างเงี้ยฮะเนี่ย อย่างเงี้ย อย่างเงี้ย อย่างเงี้ยนะฮะ นี่ เนี่ยฮะ ถ้าคุณอยากทำอย่างนี้ได้คุณต้องนี่ฮะ ถ้าเกิดตอนแรกของคุณไม่มีอย่างนี้ เดี๋ยวผมจะใส่ไว้ใต้ description นะฮะ เนี่ยฮะ อย่างเงี้ยฮะ ต้องเป็นอย่างนี้ด้านนี้ฮะ ถ้าเป็น Win เอ็กซ์ พี ผมก็ไม่แน่ใจฮะ Windows ผมตอนนี้ผมก็ใช้ Windows เจ็ด นะ แต่ Windows เอ็กซ์ พี ผมไม่แน่ใจนะว่าเป็นอย่างนี้หรือเปล่า อ่า ท่านก็กดตรงนี้ อันนี้เห็นไหมฮะ ผมก็ อันนี้ก็มีรูปอันนี้อยู่ ผมก็ปิดไป ถ้าอยากเปลี่ยนรูปอื่น ท่านก็ถ้าอยากได้รูปอะไรก็หาฮะ สมมติ เอาเป็นรูปนี้ฮะ ถ้าท่านอยากเปลี่ยนเป็นรูปนี้นี่ รอฮะ ตึ้งตึ้งนี่ฮะ พอเวลารอเสร็จได้เป็นอย่างนี้ปั๊บ นอกนั้นไม่ต้องทำอะไรไม่ต้องยุ่งกับมันนะ กดนี่ฮะ เอ้ยไม่ใช่ฮะ อันนี้ฮะ อันนี้ อันนี้นะฮะ กดไปปั๊บ อืมจะบูจะบูจะบูลิมปิก อาไออาไอ ถ้าพวกนี้ท่านคิดว่าใส่นั่นคือความคิดที่ผิดฮะ ไป Google กันเลย นี่ไป มาโมกาดู ลบ Google นี่ฮะ โอ้โห สวยเลยฮะ เห็นไหมฮะเนี่ย โอ้โห ทันในพริบตาเนี่ยฮะ กดตรงนี้ฮะ แล้วก็ทำตามที่ผมบอก แต่ผมคิดว่าจะไม่เปลี่ยนแล้ว อย่างเงี้ยแหละ สุดยอด ยอดเยี่ยมเตรียมดอง ดีเหลือเกิน อ้าววันนี้ผมก็จะขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะฮะ บ๊ายบาย ร้อยสิบห้าวิก่อน ติ๊งติ๊ง